สวัสดีครับอยู่กับผมกับช่องดัมซิ่งดินระเบิด เอ๊ะมาดูถ่ายเข้าขึ้นรถ ระบบคูโบต้า โอ้เต็มลำกล้องเลยครับ โอ้ข่าวออกดีครับ ไม่เต็มอุ้ม ฮะ เอ้ยทเวีย
จะรวบสุกยัง
ฮะ หวานยังไม่สุกดอก เนี่ยเจ๊ๆสุกตัวเอง ถ่ายข้าวครับ ถ้าไม่รีบเกี่ยววันนี้ฝนมาอีกแน่นอนดูบรรยากาศแล้ว
มันดีกว่าตรงนั้นเนี่ย ครับ เดี๋ยวปีหน้าแก้มือใหม่ เดี๋ยวไอ้ ถ้างั้นป๋าไปรอตรงนู้นเด้อเด้อที่เดิมเด้อแล้วตอนเย็นไม่มาตัง ก็จะเอาตังค์มาพอดีไม่ได้ซื้อเอาตังค์
ประมาณหนึ่งหนึ่งอุ้ม นี่ใช้เจ้าซีรีส์ห้าร้อยเรา วันนี้รับจบเรื่องขนข้าว โอ้ไปทำหน้ากงหน้ากากดำอีกนี่ ไปเดี๋ยวไปขึ้นตรงไหนอ่ะ จบแล้วครับวันนี้ ไปตั้งหลักใหม่ รถเยอะปีนี้ เดี๋ยวเราไปดูว่าการขึ้นเทรลเลอร์ของเขา อันนี้ก็ขับโดย ช่างกร
ได้กี่ที่แล้ว
สองสามเจ้าแล้ว <laughs> เอาเก็บอุ้มดิรออะไร เอาเดินทางกลับบ้านพี่น้อง ตกอีกแน่นอน ไอ้ตรงนี้ปีก่อนนี่ของเรานะครับนี่ได้เกี่ยวปีนี้ ไม่ได้เลย เจ้าของญาติเขามีรถ เขาให้ญาติเขาเกี่ยวบ้าง เดินหอบเดินหอบ นี่ก็เตรียมขึ้นเทรลเลอร์นะครับ เตรียมตัวกลับ มาเก็บงานครับวันนี้มาเก็บงาน ที่เกี่ยวครั้งก่อนก็มันยังไม่สุก นั่นก็เทรลเลอร์เราเจ้า เจ ซี เอ็ม ปีนี้เอาหัวขึ้นเลย ปกติจะถอยหลังขึ้น อันนี้ใช้สูตรใหม่ เดินขึ้นไปเลย มันง่ายกว่าครับเดินขึ้นง่ายกว่า ปลอดภัยด้วย เนี่ย สะพานของเราก็แข็งแกร่งนะครับ นี่แจ๋ว ใช้ระบบเบรกดึงเบรก เบรกล็อกล็อกลมเอาไว้ นี่ไม่ต้องกลัวรถไหลไม่ต้องกลัวรถลื่น เพราะว่าจะล็อกไว้เลย นี่ ขนย้ายง่ายนะครับเป็นสิบล้อ เพลาเดียวครับตรงนี้เป็นเพลาเดียว สิบล้อ ในช่วงล่างนะครับในทำมาหมดไปสี่ห้าหมื่น ต้องขยันอัดจารบีนะครับไม่งั้นก็ไปอีกแน่นอน ลูกปืนมันเล็ก นี่นะครับเทรลเลอร์เราก็ นี่ ดูครับใหญ่เขาเรียกอะไรเพลาใหญ่ ตัวนี้
ของยายนี่ตรงนี้สุกแล้วแต่ที่เกี่ยวปีที่แล้ว
นะ มันไปทำดูอ่ะ
บ้านอยู่แถวนี้
แกชื่ออะไร
อาทิตย์ไม่จะเลิก
มาดูแบตเรือ
เปลี่ยนแล้ว ถอยหลังขึ้นดีกว่า ลากขึ้นขับยากมันดัน หนักหลัง ร้อนไปเทข้าวนี่
เออ ไม่ได้ชาร์จเนี่ยสีดำอ่ะ
นะครับ อ๋อนึกว่าจะมีเพราะว่าผมมาลงไอ้ตรงโคกสะอาดนะผมว่าจะมีต่อไม่ได้แต่ต่อนะ
จะไปต่ออย่างเดียวเลยโทรประสานงานในหน้า ไอ้สีดำไม่ได้ชาร์จเนี่ย
ชาร์จหมดแล้วเลยเอาไอ้สีดำใส่
บอกว่าให้ชาร์จก่อนไอ้สีดำน่ะ
ชาร์จแล้วเนาะ
ไฟมันอ่อน อันนี้น้ำมันอะไรวะรั่วโอโคลน
ไม่เสียของ
ฮะ
ไม่เสียของ
พรุ่งนี้ก็จะลงที่ปังกูยี่สิบเท่าไหร่ได้วะ ยี่สิบเจ็ดไร่ พรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกนะ แต่แดดร้อนๆงี้ผมกลัวว่าฝนตกอ่ะ บรรยากาศมันอบอ้าวร้อนอบอ้าวเหลือเกิน
ไม่ได้เราเลย
ฮะ
ยัง
ตรงนี้ไม่มันหักวะ ไม่มันไม่เชื่อมให้วะ
เสียวรถโคกสะอาดเลยรถเยอะ
เออรถเยอะไปตีราคาหกร้อยนี้หมดเลย อ่า
เดี๋ยวแต่งานพี่ใหม่อ่ะ ข้าวยืนหมดเลยอ่ะร้อยกว่าไร่
อืม เอาเตรียมตัวย้ายกลับได้ใช้ระบบ ดึงเลยครับ ปั่น เกียร์ฝากแล้วก็ยกนี่ ถอยมานี่เลย เออ ฮะ
ตอนเย็นค่อยเข้าไปเอาตังค์
หักหมดเลย หักหมดเลย โอ้ย พอ วัด จุดพันโรง โรงรังสัน วัด หมดเลย วัด เนี่ยเอาคลิปนี้ก็บายบายครับกลับบ้านไปเช็ครถกันก่อนพรุ่งนี้ลุยอีกยี่สิบหกไร่ เอาสวัสดีครับ